ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันที่สิบของ ลาวพัฒนาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขอลาวพัฒนามา มาดูไอ้งวดนี้ผมจะวางเป็นชุดแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับเอาแบบเดียวกัน ก่อนที่จะไปดูแนวทางมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับเพื่อนดังนั้นแล้วก็ให้เพื่อนพิจารณาดูให้ดีๆก่อนที่จะนำไปใช้นะครับเพราะว่าชุดนี้ไอ้ ผมจะลงเป็นชุดแบบนี้ บางทีผมอาจจะไม่ได้ตัดไม่ได้คัดให้เพราะว่าเหมือนงวดที่แล้ว ผมไปคัดไปจัดไปเน้นให้มันก็พลาดโอกาสของเพื่อนๆไป อย่างน่าเสียดาย เพราะว่าชุดทุกชุดมันก็ได้ตัวทั้งหมดแต่ว่าการไปจับของเรามันผิดพลาดไปเองนะครับเพื่อนก็อย่างว่านะครับมันก็อาจจะ มีโดน มีพลาดมีหลุดกันบ้าง ตามธรรมดานะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อไปเดี๋ยวผมจะวางเป็นชุดแบบนี้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ตั้งใจดูแล้วก็พิจารณาไปด้วยกันนะครับว่าความเป็นไปได้มันจะสูง จะมากจะน้อยจะสูงขนาดไหน มาดูครับเป็นงวดวันที่สิบ ก็คือ ชุดแรกที่เราจะวางก็คือเด่นสี่ชุดนี้เออลืมบอกไป เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูให้ดีนะครับสำหรับเด่นสี่ชุดนี้ ไอชุดที่ชุดหลักของเราสี่ชุดนี้ผมลองทำดูสถิติแล้ว ถ้าเกิดจับวินกันมันจะได้อยู่ประมาณยี่สิบห้าคู่ชุด ยี่สิบห้าคู่ชุดถึงสามสิบคู่ชุดแต่ข้อดีของเขาคือจะได้ทั้งบน แล้วก็ได้ทั้งล่างเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมวางชุดเต็มชุดใหญ่ไปยี่สิบห้าชุดถ้าเกิดว่าตัดไม่เป็น มันก็จะยากสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีงบประมาณก็ดูอย่างชุดนี้เจ็ดสี่ อันนี้เก้าสี่อย่างเงี้ยคือทั้งหมดเนี่ยจะวินกัน ยังไงก็ได้ ให้มันไอให้มันได้ในชุดนี้มันจะได้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชุดผมลองทำสถิติดูก็ ประมาณสิบงวด มาทั้งบนทั้งล่างอยู่ประมาณ เจ็ด ประมาณเจ็ดงวดหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณเจ็ดงวด ที่เหลือก็มาแต่บนหรือมาแต่ล่างก็ล่างบนก็บนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดังนั้นชุดนี้เดี๋ยวผมจะวางให้ดู จะได้ชุดไหนสำหรับงวดนี้ ก็คือ ชุดแรก ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนไหนชอบลาวก็ดูดูไปพิจารณาไปนะครับ ไอชุดที่สองได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชุดที่สาม ได้ สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า หก ชุดที่สี่ชุดสุดท้ายได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มาดู แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะชุด ต้องติดสี่ตัวนี้งวดที่แล้วไปติดที่เลขเจ็ด นะงวดนี้จะได้ตัวไหนคอยดู ต้องติดสี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันอีกทีเดี๋ยวดูสูตรไปก่อน วันนี้ต้องติดสี่ตัวนี้ได้ แล้วก็ชุดมาครบของเรา ชุดนี้ มาเข้าอยู่สูตรเดียวเดี๋ยวยังไงเราก็เขียนลงไปนั่นแหละครับเอาดูเอาดูเอาดูก่อนเพราะว่าอันนี้เข้ามาแค่ตัวเดียวเอง ยังไงเขาก็ยังเดินเอามาไว้เปรียบเทียบดีกว่าเนาะ ไอชุดมาครบ ถ้าเกิดมี หลายๆสูตรมันก็เอามาเปรียบเทียบมันก็อุ่นใจเป็นนิดนึงนะครับ ก็คือ ชุดมาครบของเรานั้นก็คือ ชุดแรกได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไอ ชุดที่สองนั้นได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า เห็นไหมสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ มีชุดไหน ที่เรายังไม่ลงเออหลักร้อยก็เข้าหลักหน่วยของเราก็เข้างั้นก็ หลักร้อยนะ เอาหลักร้อยไป โอ้เข้าหลายสูตรอยู่ วันที่แปดนั้นเอ้หลักร้อยของเรานี้ได้ <coughs> สี่ แปด สอง แล้วก็หลักหน่วย หลักหน่วยของเรานั้นได้ สองหกศูนย์แล้วก็มีชุดไหนอีก ชุดไฮไลท์ชุดประกบคู่ของเราก็คือชุดนี้ ชุดไฮไลท์ ก็คือ ชุดประกบคู่เนาะ เอาเป็นว่า ชุด ประกบคู่ ชุดประกบคู่อันนี้ไม่ปักหลักนะครับ ถ้าเกิดงวดไหนเขาชุดนี้เขาชนกัน มันก็จะเด่นเป็นคู่เด่นถ้าเกิดงวดไหนไม่ชนกันเหมือนงวดนี้ มันก็มาจับคู่ชุดได้ประมาณนี้นะครับงวดวันนี้ ได้ <coughs> เดี๋ยวนะครับเพื่อน วันนี้ได้ไปที่ ชุดแรกนะ ชุดแรกได้ สี่ ห้า หก <coughs> มาชุดที่สอง ได้ วันนี้ผมกลัวชุด ได้ชุดหนึ่งผิด มากเลยนะครับเพื่อนชุดนี้ แต่ยังไงก็ต้องทำไปตามสูตรนะครับแล้วก็ไปขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนด้วยศูนย์ หนึ่ง สอง ไม่ชนกัน ก็วินได้ ตามนี้ ก็คือ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนทีนี้มาดูเด่นสี่สูตรของเรา จากที่เราดูมา <coughs> ตัวที่ชนกันมากที่สุด เพื่อนๆเห็นนะครับ สี่ ห้า สี่ ห้า ชนกัน สามสูตรสี่ห้า แล้วก็ต้องติดสี่ตัวนี้ก็ยังมาติด ชุดนี้ สี่ และห้า ชุดมาครบของเรานั้น ชนกัน ถึง ห้าตัว ผมว่าชุดนี้ เอามาวินกัน ผม ผมว่าต้องมาแน่นอน เนี่ยชุดเนี้ย เพราะว่ามันยังมาติดชุดนี้ของเราอยู่ด้วยนี่ ชุดนี้ เพื่อนๆก็ลองไปวินดูไม่งั้นเพื่อนๆก็เอาสามชุดเนี้ย แต่ชุดเนี้ยจะเป็นทั้งบนจะได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับชุดเนี้ย จับวินกันกับชุดนี้ ก็เอาสี่ห้านี่แหละ สี่ ห้า ก็จับวินกันเลยก็สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ก็อย่างนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบชุดนี้นะ ชุดนี้เพราะว่าชุดนี้สถิติเขา ได้บนได้ล่างดีนะเพื่อนๆแต่งวดนี้ผมจะตัดคัดให้คือผมจะไม่เอาชุดเต็มถ้าเกิดเราเอาชุดเต็มจริงๆนะมันจะได้อยู่ยี่สิบห้าชุดเป็นอย่างต่ำนะครับ ยี่สิบห้าชุดแต่ว่าข้อดีของเขาคือจะได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง มาดูไอ้ชุดหลักร้อยชุดนี้ แล้วก็หลักหน่วยชุดนี้ แบบปักหลัก ก็ เห็นเห็นไหมครับว่า ชุดที่ว่ามาชนกับชุด ไอ้ หลักหน่วยของเรานั้น จะมีอยู่ชุดสองเห็นไหมมาชน สอง เนี่ย เนี่ยคือมาชนที่ปักหลักนะครับก็คือชุดสอง แล้วก็ชุดศูนย์ของเราก็ยังมาชนชุดเนี้ย แต่หนึ่งไม่มีเนาะ หนึ่งไม่มีนี่ หนึ่งศูนย์กับสองมาชนที่หลักหน่วยก็คือสองชุดนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า ชุดนี้จะเป็นชุดของหลักหน่วย ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดนะครับเพื่อนๆผมจะบอกให้ ไม่อยากพลาดนะ ชุดสี่ห้าหกเพราะว่ามัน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 มาติดเด่นของเราเนี่ยเห็นไหม สี่ห้าหกไอ้สี่ห้า สี่ห้าหกของเราเนี่ยอันนี้ก็ต้องติดสี่ตัวนี้มันก็ยังมาโดนไอ้สี่ห้าหกของเรา ถ้าเกิดว่าสี่ตัวนี้ไอ้หกชุดเนี่ย เอาตามที่เพื่อนๆ วิเคราะห์ดูอย่างที่ผมวิเคราะห์ให้ให้ดูนะครับคือเขามาชนอยู่ที่หลักหน่วยเหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมเราก็ ที่เราจับมาใช่ไหมเก้ามาชนที่หลักหน่วยเพราะอะไรเราเอาตัวเด่นเนี่ย เอาตัวเด่นที่ว่าชนกับศูนย์กับสองเนี่ยเอามาจับไอ้ชุดหน่วยล่างเรามันก็เลยได้สี่ หนึ่ง สี่ห้าสี่เก้าเห็นไหมนี่ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาชุดเนี้ยแล้วก็ชุดเด่นของเราเนี่ยมาจับกับหลักหน่วย มันก็จะได้อยู่ตามนี้นะเพื่อนๆก็คือชุดศูนย์เราได้แล้วสองเราได้แล้วขาดตัวเดียวคือเลขหกก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมเขียนให้ ก็สี่ หก ห้า หกแล้วก็หกหก เนี่ยจะเข้าหลักของเขา ที่เข้าหลักของเขาก็จะมีอยู่ตามเนี่ยเพื่อนๆขีดให้นะ เนี่ย นี่เห็นไหม ก็คือเข้า เข้าที่หลักตรงที่หลักเป๊ะ เห็นไหม ทีนี้ไอ ชุดสองตัว ชุดสองตัวไอชุดนี้ก็อย่าประมาทนะครับเพื่อนๆก็ก็แค่ผมจับไปแค่ตามตัวเด่นไม่ใช่ว่า จะไม่มานะครับเพื่อนๆอันชุดเนี้ยชุดพวกเนี้ยคือผมจับให้เพื่อนดูก็คือชุดตามตัวเด่นของเขาเนี่ยก็คือศูนย์ก็คือหลักหน่วยเห็นไหม เนี่ย สองก็อยู่หลักหน่วยเนี่ยหกเนี่ยก็คือเนี่ย เนี่ยหกก็หลักหน่วยเนี่ยคือผมจับให้ตรงสูตรตามสูตรของเขา ทีนี้ ถ้าเกิดเราจะจับ เป็นแบบ แบบสามตัวเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆชอบหรือเปล่าชุดแบบสามตัวสามตัวตรงของเรา เพราะว่างวดที่แล้วเราก็ จับผิดไปนะเพื่อนๆผมบอกไว้ก่อนเนี่ย มันได้ใกล้เคียงแค่ก็ แต่หลักเราจับถูกอยู่แล้วสี่เราเอาศูนย์กับสี่มาเป็นหลักร้อยแต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่า เราเพิ่มสี่เข้าไปมันก็จะได้ตรงเลยนะเพื่อนแต่ยังว่าได้หวยมันออกไปแล้วถ้าเกิดว่า <coughs> เพื่อนๆจับเป็นไหมล่ะ ก็เอาชุดเนี้ย เอาชุดเนี้ยมาจับด้วยหลักร้อยของเราเนี่ยเพื่อนๆ ชุดเนี้ย ชุดที่ว่ามันเข้าหลักหน่วยของเราอยู่แล้วเนี่ย เอามาจับกับเนี่ยชุดหลักร้อยมันก็จะได้หลายชุดหน่อยนะแต่ว่ามันตรงนะครับเพื่อนจะบอกให้เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจับให้ดูก็ได้เผื่อบางคนเพื่อนๆบางคนทำไม่เป็นแต่มันจะมีอยู่ประมาณโอ้หลายชุดนะครับเพื่อนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบหลักสี่ก็สี่ไปใส่ดิสี่สี่ศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สี่หกศูนย์ แล้วก็สี่สี่หกเนี่ย สี่ห้าหก สี่สี่สอง สี่ห้าสอง สี่หกสอง แล้วก็สี่หกหกเนี่ย แต่งวดนี้ หลักร้อย หลักร้อยนะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะเพื่อน หลักร้อย ผมเล็งอยู่ที่ เลขสองเนี่ย ไม่รู้จะมาหรือเปล่า เลขสอง แล้วก็เลขสี่เพื่อนๆ ผมเล็งอยู่ที่เลขสองแล้วก็ เลขสี่ เพราะว่าเราไม่มีแต้มไม่มีอะไรมาตัดไงเพื่อนเพราะว่าเราก็เพิ่งทำแค่ไม่กี่อันนั้นเอง <coughs> ดังนั้น ถ้าเกิดว่าผมเขียนชุดเต็มไปให้ เพื่อนๆก็เอาไปตัดดูเอาก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนชุดไปให้ก็คือ ชุดแรก เอาเอาชุดเน้นๆไปก่อน ก็คือ สี่ สี่ สอง แปด สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ ห้า สอง แปด ห้า สอง สอง ห้า สอง ก็จะมีอยู่ อันนี้คือ ชุด ชุดแรก ก็คือชุดนี้ มันมีอีกชุดหนึ่ง ก็คือ <coughs> เอาใส่ในนี้ใส่นี่ดีกว่าเนาะตายนี่แหละ ก็คือ สี่ สี่ หก แปด สี่ หก สอง สี่ หก สี่ ห้า หก แปด ห้า หก สอง ห้า หกพอแล้วเพื่อนๆ เขียนมากเดี๋ยวจะงงไปเปล่าๆ เอาชุดแค่นี้แหละชุดสองตัวและก็สามตัว ตอนนี้ ผมยังไม่ตัดยังไม่กล้าคัดยังไงยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับแนวทางของเพื่อนๆดูแล้วก็อาจารย์ท่านอื่น เอาไปเปรียบเทียบดูก่อนนะครับเพื่อนๆแต่ชุดที่ว่าผมคัดไว้ ถ้าเกิดว่า <coughs> ชุดสามตัวนั้น ส่วนตัวนะเพื่อนๆส่วนตัว ส่วนตัวนั้นผมชอบชุดพวกเนี้ยหกชุดเนี้ย สี่ สอง กับ ห้า สอง เพราะอะไร เพราะเขามาอยู่ในชุดเนี้ย มาอยู่ในชุดหลักของเรา อันนี้คือชุดที่เราเสริมขึ้นมานะ เพิ่มเพิ่มเสริมขึ้นมา ให้มัน กันพลาด ก็คือชุดล่างเนี่ย แต่ชุดหลักของเขาจริงๆ มันจะมีอยู่เนี่ย สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เนี่ย แล้วก็ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เนี่ย คือจะเป็นชุดหลักของเขา เก้าตัวเนี่ย อันนี้เราเอามากันพลาดก็จะเป็นอยู่ ตามนี้ ส่วนชุดสามตัวนั้นก็ที่ว่าชอบชอบก็อยู่ตามนี้นะครับเพื่อน ยังไงยังไงก็ใช้เวลาไปมากแล้วสำหรับคลิปนี้ ยังไงยังไงเพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ว่าชอบชุดไหน ก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะว่าชุดนี้ ก็อย่างที่รู้ๆกัน คืองวดที่แล้วเราก็ตัดพลาดไป ก็เกือบจะได้ตัว แต่ว่าชุดของเขาก็เดินมาแทบทุกชุด ยังไงยังไงคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับนักวิ่งราวนักเล่นราวของเรา ยังไงยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนจงมีโชคดวง ไอมีดวงเฮงๆหมดหนี้หมดสินกันทุกๆคนนะครับคลิปนี้ ขอบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ